เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohahahello กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมากับก้อนพลาสติกของกาบุกันอีกแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะไม่ได้ทำคลิปนี้แล้วเพราะว่าไปซื้อไม่ทันนะครับคนขายบอกว่าไม่เติมแล้วนะครับแต่ว่า ก็แวะไปปกตินะครับแล้วก็ไปเจอว่ามันวางอยู่นะครับเติมนั่นแหละนะครับผมก็ไปหยิบมานะซึ่งตอนแรกเนี่ย มันคือ2อันนี้คุณผู้ชม มันเหลืออยู่แค่2แบบนี้ นะครับ3นะแต่ว่าเอ้ย มันน่าจะไม่ใช่หน้าที่ผมต้องการผมก็รีบมาแค่2อันนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยผมกะจะ เอา นี่ เท่านี้นะครับผมอันนี้คือที่ผมไปซื้อมาเพิ่มนะครับที่เขาเติมนะครับอันนี้คือตอนที่ผมไปรอบแรกแล้วมันไม่ทันก็คือผมอยากได้หน้าพิเศษทั้งหมดของชุด3นะครับเป็นซองสุ่ม DX Rider GOCHIZO Series 03 นะครับผม 03 นะเพราะว่าอันนี้ก็จะเบิ้ลมา2อันเพราะว่า อันนึงอยากได้หน้าปกตินะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นหน้าพิเศษเพราะว่าผมไม่ได้อยากตอนนั้นผมไม่ได้อยากซื้อดาบนะครับแล้วผมมีแค่กาชาปองเองแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าอยากได้ DX ก็เลยลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับอย่างละอันอย่างละหน้านะแล้วก็หน้าพิเศษ นะครับผมอย่างละอันในชุดนี้นะครับซึ่งผมก็ลงโพสต์ไปใน YouTube ว่าแหละว่า2อันนี้ที่ผมแกะมาแล้วเนี่ยที่ผมกะว่าจะไม่ทำคลิปเนี่ย ผมได้หน้าพิเศษทั้ง2อันนะครับผม โดมารุนะครับเป็นหน้าพิเศษแบบนี้นะ หน้าปกติมันจะ เป็น กลมๆปากกลมๆอันนี้คือยิ้มนะครับผมหน้าพิเศษนะ ส่วนตัวของ Caking Gochizo นะครับก็ได้หน้าพิเศษเหมือนกันนะครับหน้าปกติจะเป็น แบมืออย่างนี้ใช่ไหมแบมือนี้จะเป็นกำนะครับผมแล้วก็มีขมวดคิ้วขึ้นมา ที่ต้องลุ้นนะครับผมก็เหลืออยู่แค่3ซองนะว่าจะได้หน้าพิเศษกับ Kicking Gummy แบบหน้าปกติด้วยไหมนะครับผม เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับผมว่าจะได้หน้าไหนกันบ้างนะครับKicking Gummy นะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นหน้าปกติหรือเปล่า ชุ โบ หน้าปกตินะครับ Kicking Gummy นะตรงเท้าก็จะเป็นตรงมือจะเป็นเท้านะครับผมแบบนี้ สวยดีเดี๋ยวมาดูซองที่2กัน ว่า จะได้หน้าพิเศษหรือเปล่านะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับผมก็เป็นหน้าพิเศษจริงๆด้วยนะ สุดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ดูเทียบความต่างกันเลยนะครับผมหน้าพิเศษจะมีเหมือนกับเขินๆหน่อยนะแก้มแดงๆนะครับมันจะเป็นเปิดมาก็จะเป็นหน้ายิ้มนะครับแบบนี้นะ ต่างกันแบบนี้นะครับคือต่างแค่สติกเกอร์นั่นแหละ สุดท้ายนะครับผม Chocodon ซื้อมาซองเดียวจะได้หน้าพิเศษหรือเปล่า มา เปิดออกมานะครับผมนี่เอ้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะใครอยากให้ผมเปิดซองนะครับก็สามารถเรียกให้ผมเลือกซองให้ได้นะครับ มือผมค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันได้หน้าพิเศษที่ต้องการทั้ง4หน้าในชุดนี้ นะครับผม บวกกับหน้าปกติของ Kicking Gummy อีกอันนึง นะครับก็ ครบเป้าหมายพอดีนะส่วนตัว Domaru ที่เป็น DX ปกติกับอันนี้ Chocodon ที่เป็น DX ปกติที่ไม่ได้มีแบบคิราคิระวิงวิงแบบ DX เนี่ย ก็อาจจะไปตามเก็บกับ Valen Buster นะครับผมแต่ว่าถ้าผมทำคลิปก็คงจะไม่ได้รีวิวปกตินะก็คงจะทำคลิปสอนโมไปด้วยเลยนะ กับการที่โมเราโดยที่ไม่ต้องแบบไปปลดล็อกข้างล่างก่อนแล้วค่อยดันคันโยกให้มันดันแล้วก็ล็อกได้เลยอะไรเงี้ย อ่ะ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดู เขาเรียกว่าอะไรนะลูกเล่นกันนะครับว่าลูกเล่นเป็นยังไงเนาะไป มาเริ่มกันที่ Caking Gochizo นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมต่างแค่สติกเกอร์ก็สามารถกินกันผมไม่ได้แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น Chocodon นะครับ ทั่วไปนะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็จะเป็น Gochizo ที่คุณผู้ชมเคยได้ยินเสียงมาก่อนแล้วนั่นแหละนะครับ ต่อไปนะครับผม Kickin Gummy นะครับ ทะลุแล้วนะครับผม DX ทีนะ ด้วยความที่เป็น assist นะครับก็จะมีเสียงท่าไม้ตายเป็นของตัวเองนะ ต่อไปนะครับผม Kickin Gummy แบบพิเศษนะครับ สุดท้ายนะครับผมจะเป็นโดมารุนะครับ หมดละลูกเล่นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว DX Rider GOCHIZO Series 03 นะครับผมหรือว่าซองสุ่มชุด 3 นั่นเองนะครับก็นั่นแหละลูกเล่นก็ไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับผมไม่ต่างเลยนะครับต่างแค่สติกเกอร์ที่แปะตามตัว GOCHIZO เฉยๆนะครับผมก็สามารถกินเงินผมได้ซองละ145 บาทแล้วนะครับผมใครสนใจก็ลองไปหาดูในแอปส้มหรือไม่ก็ในกลุ่มดูนะครับราคาก็เฉลี่ยกันไปเนาะแต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยคือ145 บาทนะครับผมก็มองว่ามันสมเหตุสมผลที่จะซื้อมาเบิ้ล เพื่อที่จะเก็บหน้าที่มันแตกต่างกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าเจ้าหน้าพิเศษเนี่ยมันต่างกันกับหน้าปกติยังไงบ้างนะครับผมลองเทียบดูเนาะส่วนใครนะครับผมอยาก support ผมโดยตรงเลยแบบเพราะว่าเห็นผมทำคลิปสนุกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถกด Super Thanks ได้นะครับผมตรงใต้ชื่อคลิปมันจะมีปุ่ม Super Thanks อยู่ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับหรือว่าท่านไหนนะครับผมอยากที่จะติดตามไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการบ่นนะครับข่าวสารต่างๆของเล่นหรือว่าการ live stream นะครับของใหม่ที่ผมได้มาถือว่าเป็นการอัดหลักฐานไปด้วยนะอยากมาเป็นสักขีพยานด้วยกันก็สามารถเข้าไปดูใน IG นี้ได้นะครับผมหรือว่าถ้าผมนะครับผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนอยากจะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ comment section ด้านล่างเลยนะครับและที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้มีแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วก็มาเป็นเมนแรกกันนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ